ค่ะหลังจากพี่เพ็ญให้น้ำนะคะ ได้หนึ่งอาทิตย์นางเอกของเราก็โผล่มาแล้วจ้ะ เอเห็นไหมมาแล้วนางเอกมาแล้ว นี่เร็วมากเลยไผ่บงหวาน เร็วเร็วเร็วใช้ได้เลยค่ะ นี่แค่อาทิตย์เดียวนะคะเนี่ย หน่อก็ กำลัง แต่อาจจะเล็กไปหน่อยอะค่ะก็ต้องให้อวบๆแบบนี้คือเราต้องให้ปุ๋ยเขาหน่อยนี่ไม่เคยให้ปุ๋ยเขาเลยตั้งแต่ปลูกมาก็ให้เป็นขี้ไก่แกลบนะคะแต่พวกปุ๋ยอย่างอื่นยังไม่เคยให้เลย อยากจะลองกากมันสำปะหลังดูค่ะอยากเจอหน่ออวบๆกับแกลบดำเนาะเดี๋ยวนี้เป็นให้น้ำเขาก่อน ก็จะประมาณนี้หลังจากที่นางเอกมาก็อยากโชว์นิดนึง <laughs> หน่อกำลังสวยเลยค่ะ ก็เดี๋ยวพี่เป็นพาเดินดูเนาะ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งของพี่เป็น วันนี้พี่เป็นให้น้ำค่ะ หลังจากที่ให้น้ำหนึ่งอาทิตย์หน่อก็เริ่มมาแล้วค่ะ ก็ทำให้ เรามีกำลังใจขึ้นอีกนิดนึง <laughs> ทำเกษตรก็อย่างนี้แหละค่ะ ต้องการกำลังใจเป็นธรรมดาทุกอาชีพอะค่ะเนาะ นี่ตรงนี้อีกหน่อหนึ่งเดี๋ยวเป็นพาดู นี่ค่ะ นี่นางเอกมาอีกแล้วครับหน่อหนึ่งนี่เห็นไหม นี่ค่ะยังเล็กอยู่ อันนี้ไว้ชิมเองก่อนเนาะ <laughs> เดี๋ยวพาเดินดูระบบน้ำพี่เพนเนาะ สดชื่นมากๆเลย นี่ค่ะน้ำเริ่ม นองแล้วเดี๋ยวเพนจะไปปิดเครื่องละ สวยงาม กระจุยกระจายเลยค่ะ ถ้าเราได้ลองขี้ไก่แกลบนะคะ แล้วก็กากมันสำปะหลังตามหลังรับรอง ก็รอเวลาอีกนิดนึง เดินเล่นเย็นๆวันศุกร์วันนี้วันศุกร์นะคะพี่เพนต้องเตรียมสินค้าไปขายก็ ช่วงนี้แล้งเนาะไม่ค่อยมีอะไรค่ะ ก็มีแต่มัน ก็ ไปขายมันก่อน แล้วค่อยว่ากัน อย่างอื่นอันนี้ก็ค่อยๆทำไปค่ะ วันจันทร์ไม่แน่ใจว่าจะได้ลงขี้เอลงกากมันหรือเปล่า ถ้าไม่ลงยากขึ้นแน่เลยต้องรีบหามาลงเลยพี่เพนเนี่ย <coughs> มาลงเร็วก็ได้เนี่ยค่ะพี่เพนจะให้ดูถ้าเกิดเราไม่มีระบบน้ำนะคะ ก่อนหน้านี้ที่พี่เพนไม่มีระบบน้ำเนาะหน่อเขาจะฝ่อไปเลยค่ะนี่เห็นไหมคะ นี่ค่ะตัวนี้ค่ะ เห็นไหมคะเนี่ยหน่อเขาจะฝ่อไปเลยค่ะ เพราะว่ามันไม่มีระบบน้ำให้เขา หน่อก็จะเสียหรือ ฟอก็เสียนั่นแหละค่ะ แต่ตอนนี้เรามีระบบน้ำแล้วก็น่าจะโอเค ก็คอยดูต่อไป แล้วก็มีตรงนี้อีกนิดนึงค่ะ นี่ เห็นไหมคะ ตัวนี้ นี่ ตัวนี้ ตัวนี้ นี่ก็หน่อใหม่นะคะ เดี๋ยวพี่เพ็ญจะเอา เอาออกหรือเอาไว้ก็ยังไม่แน่ใจ เดี๋ยวค่อยมาแต่ง แต่งอีกทีนึง ให้แต่เขาได้แตกแขนงแตกกิ่งก้านสาขา ก็เยี่ยมเยี่ยมแล้ว สดชื่นมากเลยค่ะ น้ำกระจุยกระจาย นี่ ให้น้ำเสร็จหนอก็โผล่นะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้พี่เพ็ญสวัสดีจ้า